เรียนคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการ ข้าพเจ้านายปัญญารักษาพันธ์ ครูกศน.ตำบลทุ่งชัย สังกัดกศน.อำเภออุทุมพรพิสัย ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2564 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2564 ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS รายการฐานข้อมูลที่ต้องบันทึกในระบบฐานข้อมูลประกอบด้วย 1. ข้อมูลสถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง 2. ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้ากศน.ตำบล 3. ลิงก์เว็บไซต์ Facebook กศน.ตำบล 4. โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต 5. จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ 6. จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อวัน 7. จำนวนผู้เข้ารับบริการที่กศน.ตำบลเฉลี่ยต่อเดือน 8. รูปภาพของครูกศน.ตำบล 9. คณะกรรมการกศน.ตำบล ข้าพเจ้ามีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการราชการของหน่วยงาน พิจารณาความถูกต้องความครบถ้วนของข้อมูลที่บรรลุผลตามค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ และจัดทำแผนในระบบ DMIS สรุปรายงานผลการดำเนินงานครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมายจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมายตามแผน 36 คน ผลการดำเนินงาน 53 คน วิชาน้ำสมุนไพรหลักสูตร 13 ชั่วโมง จำนวน 6 คน วิชาการทำเจลล้างมือ หลักสูตร 18 ชั่วโมง จำนวน 6 คน วิชาการทำหน้ากากอนามัย หลักสูตร 18 ชั่วโมง จำนวน 6 คน วิชาการจัดดอกไม้ หลักสูตร 18 ชั่วโมง จำนวน 6 คน วิชาน้ำสมุนไพร ป้องกันโควิด หลักสูตร 18 ชั่วโมง จำนวน 6 คน วิชาการขยายพันธุ์พืช สมุนไพร หลักสูตร 32 ชั่วโมง จำนวน 12 คน วิชาการทอผ้าขาวม้า หลักสูตร 35 ชั่วโมง จำนวน 11 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน 19 คน ผลการดำเนินงาน 20 คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต พิชิตโควิด -19 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 14 คน ผลการดำเนินงาน 16 คน โครงการพลังงานทดแทน การใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน 5 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน โครงการศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชสมุนไพรต้านภัยโควิด ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตร การศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมายจำนวนผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ เพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพเดิม ค่าเป้าหมายตามแผน 36 คน ผลการดำเนินงาน 53 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง ค่าเป้าหมายตามแผน 19 คน ผลการดำเนินงาน 20 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม ค่าเป้าหมายตามแผน 14 คน ผลการดำเนินงาน 16 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม ค่าเป้าหมายตามแผน 5 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการ การศึกษาตามอัธยาศัย ผลการดำเนินงาน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล ค่าเป้าหมายตามแผน 60 คน ผลการดำเนินงาน 69 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 60 คน ผลการดำเนินงาน 60 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด หน่วยบริการเคลื่อนที่ ค่าเป้าหมายตามแผน 60 คน ผลการดำเนินงาน 66 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ค่าเป้าหมายตามแผน 6 คน ผลการดำเนินงาน 10 คน ตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายจำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดกศน.ตำบล ห้องสมุดประชาชน ค่าเป้าหมาย 69 คน ผลการดำเนินการ 69 คน 2. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินการ 20 คน 3. หน่วยบริการเคลื่อนที่ ค่าเป้าหมาย 60 คน ผลการดำเนินการ 66 คน 4. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เนื่องในวันสุนทรภู่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านอีบุ๊ก สุนทรภู่ กวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ค่าเป้าหมาย 10 คน ผลการดำเนินการ 15 คน 5. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่าน QR Code ค่าเป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินการ 20 คน 6. ส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ ค่าเป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินการ 20 คน 7. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยการทำกิตภาค ค่าเป้าหมาย 20 คน ผลการดำเนินการ 20 คน ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมประชุมวางแผนและพิจารณาแผนงบประมาณพ.ศ. 2564 องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย เข้าร่วมประชุมกรรมการควบคุมโรคติดต่อระดับตำบลณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อระดับตำบลณอาคารชมรมผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งชัย ตัวชี้วัดที่ 8.1 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนเรื่องงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานตามนโยบายเร่งด่วนและโครงการสำคัญประจำปี โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ส่งเสริมสนับสนุนข้อมูลการรู้หนังสืออำเภอยิ้ม โครงการค่ายวิชาการ การจัดกิจกรรมค่ายพัฒนาผู้เรียน ประชุม อบรม สัมมนา งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โครงการเคารพธงชาติ ตัวชี้วัดที่ 8.2 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานกศน.กำหนดนักศึกษา 66 คน 2. มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 66 คนขึ้นไป 3. มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมายและสำรวจความต้องการของนักศึกษา 4. มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์รายภาคบันทึกการเรียนรู้ 5. มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนแจ้งให้นักศึกษาทราบโดยทั่วกัน 6. นักศึกษาไม่น้อยกว่า70%ของนักศึกษาทั้งหมดที่รับผิดชอบในภาคเรียนนั้นเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต 20 โมงขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงานและนวัตกรรม การจัดกระบวนการเรียนรู้แบบออนไลน์ NFE LMS จบการนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ